การปลูกทุเรียนแบบใหม่นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่2นะครับ ก็คือทำแบบใกล้เคียงกับเดิมๆที่ปลูกกัน แต่ใช้ระดับการฝังครึ่งถุงนะครับ แล้วปล่อยให้ด้านบนของถุงที่จัดการตัดออกแล้วนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เราเปรียบเทียบให้เห็น การปลูก 3 แบบนี่นะครับ นี่คือแบบที่เราต้องติดตาม เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราปลูกมา1 ปีแล้ว เราพบว่าดินที่นี่มันเป็นดินเหนียวแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนเท่าไหร่ แต่เราไม่ลดละความพยายามครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากการปลูกทุเรียนแบบสากลนะครับ ตามหลักวิชาการก็คือกบแล้วก็กบดินมีการขุดหลุมเนี่ยสาเหตุที่เราต้องมีการปรับวิธีการปลูกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ วิธีการปลูกแบบที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกที่เราจัดลำดับว่าเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ วิธีการปลูกแบบที่1เราให้เป็นลำดับที่1เลยนะครับ เป็นวิธีการที่เราทำล่าสุดเลยนะครับ ก่อนจะสิ้นปี 68 นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใหม่ล่าสุดที่เราต้องติดตาม 3 วิธี เรามีการเปรียบเทียบกัน แล้วก็ติดตามผลการเจริญเติบโต แต่ที่ลืมไม่ได้คือใช้โปรตีนอะมิโน RD 2551 ฉีดพ่น 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ทุก 10 วันครับท่านผู้ชมครับ ในการฉีดพ่นก็ทำให้ดินดีรากดีหายใจได้ดี ใบมีความแข็งแรง ทนต้านทานโรคและแมลง โดยเฉพาะใบจะเขียวขึ้น ติดต่อเข้ามานะครับ 0808959244 0808959244 ID Line RD251 RD251 R เล็ก D เล็ก